เก็บเงินเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ครับผมสำหรับใครที่กำลังวางแผนในปีนี้อยู่แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ติดตามได้ใน aommoney Class คลิปนี้ครับ สำหรับปีนี้แม้จะปีใหม่แล้วนะครับ แต่โควิดก็ยังไม่หมดไปนะครับ แล้วแบบนี้เราจะวางแผนการเงินยังไงให้เรามีเงินเก็บในปีนี้ วันนี้ครับเรามาเริ่มกัน 2 อย่างง่ายๆครับ ก็คือไม่เป็นหนี้แล้วก็มีเงินสำรองฉุกเฉินครับ ไม่เป็นหนี้ต้องทำยังไง ถ้าเรามีหนี้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องจัดการมันก่อนครับ เริ่มจากแยกประเภทของหนี้ครับ แล้วเรียงลำดับในการชำระ อย่างแรกเลยครับ ดูก่อนว่าหนี้ก้อนไหนเนี่ยมีดอกเบี้ยที่มาก ก้อนไหนที่ดอกเบี้ยน้อย ก้อนไหนที่ไม่มีเลย โดยที่เราจะโฟกัสไปที่การปิดหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยมากก่อน เพื่อหยุดวงจรในการทบต้นทบดอกครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราปลดหนี้ได้ไวยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังทำให้เราจ่ายเงินน้อยลงด้วยเพราะเราเสียดอกเบี้ยน้อยลงนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นพวกประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับหรือว่าสินเชื่อที่เรากู้มาใช้นั่นเองนะครับแต่มันมีหนี้อีกประเภทหนึ่งครับที่ช่วยสร้างรายได้ให้เรานั่นก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง ถ้าเกิดใครลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าไว้นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าหนี้ก้อนนี้จะมีดอกเบี้ยนะครับก็ให้เราเนี่ยพิจารณาเป็นรายปีไปนะครับว่าปีไหนเรามีกำลังสามารถโปะเพื่อลดต้นลดดอกได้มากน้อยแค่ไหนดีมขอเตือนเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดยังปิดหนี้ไม่หมดอย่าสร้างหนี้เพิ่มเลยครับความไม่แน่นอนเนี่ยมันเยอะมาก ดังนั้นใครที่หนี้ไม่หมดเนี่ยระวังไม่มีเงินเก็บนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องทำควบคู่กันไปด้วยเลยก็คือ การวางแผนเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเอง เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้การที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉินจะทำให้เราไปต่อได้นั่นเองครับยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราไม่รู้ว่าโควิดรอบ2เนี่ยจะระบาดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดระบาดรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ work from home แล้วนะครับอาจจะไม่มี home ให้ work แล้วก็ได้ครับผม เริ่มแรกนะครับสำหรับเงินสำรองฉุกเฉินมนุษย์เงินเดือนเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบครับเรารู้ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่ต้องจ่ายออกเมื่อไหร่ ดังนั้นระบบรายรับรายจ่ายเราจะทำได้ง่ายมาก หลักการง่ายๆครับให้เพื่อนๆมองไปที่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราครับแล้วเก็บเงินสำรองให้ได้อย่างน้อย 3-6 เท่านั่นเอง สมมุติว่าดีมมีค่าใช้จ่ายรายเดือน 10,000 บาทดีมควรมีเงินออมสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 30,000 ถึง 60,000 บาท สมมุติถ้าดีมตกงานกระทันหันดีมจะมีเงินส่วนนี้มาใช้จ่ายในช่วงเวลาที่หางานใหม่นั่นเอง อันนี้พิเศษนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนในกรณีที่เราตกงานเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมได้นะครับสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะครับแน่นอนว่ารายได้เนี่ยก็จะไม่แน่นอนครับบางเดือนอาจจะได้มาก บางเดือนอาจจะได้น้อยนะครับดังนั้นการบริหารรายรับรายจ่ายก็อาจจะทำได้ยากกว่ามนุษย์เงินเดือน สิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินมากกว่ามนุษย์เงินเดือนนั่นเองครับผมสำหรับฟรีแลนซ์นะครับอยากให้นึกถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับคือไม่มีการจ้างงานเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรสำรองเงินไว้อย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปีของรายจ่ายต่อเดือนนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ถ้าดีมเป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายจ่ายต่อเดือนประมาณ 15,000 บาท ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไม่มีการจ้างงานเลยถึง 6 เดือนหรือ 1 ปี ดังนั้นเนี่ยดีมต้องเก็บเงินไว้อยู่ที่ 90,000 ถึง 180,000 บาทนั่นเองครับ ดังนั้นใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับวางแผนการเงินกันดีๆนะดีมเป็นห่วงครับ อันนี้แถมนะครับสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะดีมแนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพติดตัวไว้ด้วยครับเพราะต่อให้เราไม่มีหนี้และมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินแล้วนะครับเกิดเราป่วยหนักขึ้นมาเนี่ยเงินเก็บเราอาจจะหายไปทั้งหมดรวมถึงอาจจะเป็นหนี้เพิ่มได้นะครับสำหรับใครที่มีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินมากเพียงพอแล้วมีประกันสุขภาพแล้วดีมแนะนำนะครับถ้าเรามีเงินเหลือเก็บเนี่ยลองมองหาที่พักเงินที่ให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นกันบ้างดีกว่าในการเก็บเงินเนี่ยสิ่งแรกที่เรานึกถึงก็คือการฝากบัญชีธนาคารใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ลองมองหาการลงทุนในกองทุนกันบ้างดีกว่าครับเพราะการลงทุนในกองทุนนอกจากจะมีระดับความเสี่ยงให้เลือกหลากหลายแล้วยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารด้วยครับแต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงดิมขอทำเป็นคลิปแยกไว้ในโอกาสถัดไปนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับดิมก็ขอให้เพื่อนๆหมดหนี้กันไวๆนะครับเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอและก็มีประกันสุขภาพติดตัวกันไว้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองครับผม ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็ยังไม่แน่นอนนะครับขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับสำหรับ EP นี้ดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือพิมพ์คอมเมนต์มาให้ดีมด้วยนะในวันนี้ดีมกับทีมงาน aommoney ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย